สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่องโก๊ะปิ๊กกับพี่แอมนะครับ ก็ กำลังจะซ่อม รถ
เสียเบน
ของเสี่ยเบนซ์นะครับ ไป ลุยงานหนักมานะครับ ก็มีเจ้าแตงโมด้วยหัวหลุดนะครับกำลังทำกระจกใหม่ เอาแบบ ธรรมดาธรรมดาให้มันแข็งแรงก็พอนะครับ กระจกซิ่งนี่ไม่ทนเท่าไหร่ครับ ก็มีกระบะฉีก ก็เดี๋ยวจะทำกระบะให้ใหม่ ส่วนโก๊ะปิ๊กกับพี่แอมก็กำลังทำอะไรอยู่ครับพี่แอม
เล่นรถเหล็ก
มีรถเหล็กนะครับรถเล็กๆใช่ไหม
ค่ะรถโมเดล
โก๊ะปิ๊กก็ เล่นรถดำ กับแมคโครโมเดลนะครับ
แมคโคร
เอ๊ะมีใครมาส่งอะไรนะโก๊ะปิ๊ก
ไม่รู้
เดี๋ยวพ่อออกไปดูนะแป๊บนึงนะ
เค
นั่งรอกันอยู่นี่นะ
เค
Okay.
เค
มีพัสดุมาส่งนะครับ มันคืออะไร โก๊ะปิ๊กดีใจ
โต๊ะวาดรูป
ใครสั่งอะไร
พี่แอ
พี่แอมสั่งอะไรครับ
ม โต๊ะวาดรูป
นี่เหรอ
ค่ะ
เอ๊ะมันเป็นยังไงนะโต๊ะวาดรูปเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่ามา
โต๊ะวาดรูปตรงนี้
โก๊ะปิ๊กแกะออกมาแล้วมีอะไรบ้างมีสี
อันนี้ มีอันเนี้ยเอาไว้เสียบอันนี้เสียบอันนี้แล้วมันจะมีลูก
แล้วก็มีแผ่น อ๋อ โอ้โอ้โอ้ โอ้โหโอ้โหอยากเล่าอยากเล่า
นี่ อันนี้ขาตั้ง
มันเหมือน
วู้
โอ้โห
หมดแล้ว
เป็นรูปอะไรไดโนเสาร์อ่ะประกอบกันก่อนดีกว่าไป
ไม่ใช่
ประกอบเลย
ไม่ใช่ เดี๋ยว
โอเคติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีภาพอะไรบ้างพี่แอมเปิดเครื่องเลยครับ
จึบนี่
โอ้นี่มีช้าง
มีช้าง
ช้างภาษาอังกฤษว่าไงโกะ
ชาวภาษาอังกฤษว่า
ไอ้ตรงนี้มันปรับหมุนอะไรนะ
elephant
เดี๋ยวลองหมุนดูก่อนนะ
อ๋อเป็นภาพหมุน
โอ้ยหมุน อ๋อปรับความคมชัดนะตรงนี้ปรับความคมชัด
อันนี้เป็นช้าง
เดี๋ยว รูปแรกช้างนะครับหมุนไปครับ
ลิงใช่ไหมเนี่ย
ลิงจ๋อ
ลิงจ๋อ
เดี๋ยวขอหมุน ดูดีๆหน่อยเดี๋ยวจึ๊บ
หมุนไปต่อ
ลิง
ลิงจ๋อแล้วก็มี
เสือ
เสือเสือเหรอ แล้วก็มีม้า
ม้า อันนี้อะไรเนี่ยแกะ
แพะ
แพะ
แพะหรือแกะ
ไม่รู้แพะ
มีสิงโต
สิงโต ช้างตาอันนี้กระทิงมั้ง
กระทิงวัวกระทิง
ยีราฟ
ยีราฟโอเค
ช้างหมดแล้ว
เอาอีกแผ่นเข้ามาครับแผ่นสไลด์ต่อไปนะเดี๋ยวไปดูแผ่นต่อไปนะ
นู่อันนี้รถพยาบาล
รถอะไรโกะ
รถพยาบาล
รถอะไรครับ
รถโรงเรียน
สคูลบัส
สกุมแบ็กรถไฟ
ตัวมัน
เครนรถไฟ
แมคโค
เริ่มโค
โอ้โหนี่มีของชอบโกปิ๊กด้วย
ร อันนี้
เรือดำน้ำ
น้ำของลุงตู่
เรือดำน้ำใคร ไม่เอาไม่พูดอันนี้
อะไรนะบอลลูนบอลลูน
บอลลูน
อันนี้อะไรเนี่ยเครื่องบิน
เครื่องบิน เฮ้ยอะไรเนี่ย
UFO
UFO ด้วยอ๋อครบแล้ว
หมดแล้วต่อไปนี่
ต่อไปแผ่นสุดท้ายสีเขียวกับทางครับ
ว้าวแอปเปิ้ล
แอปเปิ้
แอปเปิลหรือเชอร์รี่
แอปเปิ้ลส้ม
ส้ม
อันนี้อะไรเนี่ย
พริก
มะเขือเทศ
ไม่ใช่มั้งมะเขือเทศ
เชอร์รี่
เชอร์รี่
เฮ้ยหมุนไม่ไปเฮ้ยหมุนไม่ไปติดอะไร ติดอะไรนะเดี๋ยว
นี่สับปะรด
สับปะรด
สารวัต
Okay. อะไรเนี่ย
ไม่รู้จักเหรอ
ไม่รู้จัก
มะม่วง
มะม่วงก็บอกมะม่วง
อะไรเนี่ย
ไอ้อะไรนะสาลี่
สาลี่ แตงโม
แตงโม
องุ่นองุ่น
องุ่นเอ้ยติดอีกแล้ว เชอรี่
เชอร์รี่
แสดงว่าครบแล้ว
ใช่
มีทั้งหมดก็มีอะไรเรื่องก็มีอะไรมีรถ
มีรถ
มีผลไม้
มีผลไม้
แล้วก็มีอะไร
แล้วก็มี อะไรอีก
มีอะไรอีก
นี่ สัตว์
อ๋อเป็นสัตว์นะเดี๋ยวไปลองดูโกะ กับพี่แอมวาดคนละรูปนะเสร็จออกมาจะเป็นไงเอาแมคโครให้โกปิ๊กหน่อย
นี่ แมคโครไหนแมคโครไหนดึงออกมาก่อน
Okay.
มาดูโกปิ๊กครับวาดรูปแมคโครครับ
ระบายสีก่อน
ระบายสีตามนะครับ ไปแล้วครับเคลื่อนไปแล้วเพราะว่าวาดข้างล่างดีกว่าจะได้ลบได้นี่มันจะได้ไม่เคลื่อนเนาะโกวาดเลยลุย
วาดเลย
ดูเดี๋ยวเราจะมาลองดับไฟดูนะครับว่าภาพวาดออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับโกปิ๊กครับมั่นใจไหมครับ
ไม่มัน
ไม่มั่นพี่แอมว่าไง
ไม่รู้รอดู
เดี๋ยวเรานับ 3นะ1 2 3ว้าวโอ้โห
ตั้มปิด
โอ้พระเจ้าโอ้พระสงฆ์ โอ้โหโกปิ๊กวาดได้สวยงามมากครับโอ้โห3มิติเลยครับเหมือนจริงมากเลยโอ้โห
โอ้ my god
ยอดเลยโอ้โหมันสวยงามทีเดียวนะครับ <laughs> โกชอบใจใหญ่มาดูของจริงดีกว่าครับ
เป็นโมเดล
โอเคโอ้โหนี่ของจริงที่โกวาดนะครับ
แต่ก็เหมือนอยู่นะเหมือนอยู่นะเนี่ย
ไอ้มันสีอะไรเนี่ย ได้ไหม
ได้อยู่
ดูออกไหมว่าเป็นรถ ดูไม่ออก
ดูออกอยู่
ดูออกอยู่
อ่ะอันนี้แตกต่างกันมากแตกต่าง
เดี๋ยวมาดูผลงานของพี่แอมนะครับที่วาดไปก่อนหน้านี้นะ
เป็นแตงโม
พี่แอมวาดแตงโมนะครับ ว้าวผลไม้
แตงโมแตงโมแตงโม
สวยนะพี่แอมวาด
จะโตวันบ่า
มีรูปอะไรอีกพี่แอม2รูปเลยเหรอ
มีอันนี้สิงโตน้องปิ๊กวาด
อ๋อนี่ฝีมือน้องปิ๊กวาดสิงโต สิงโตนำโชค
ปิ๊กมีรถไหม
เดี๋ยวให้โกปิ๊กกับพี่แอมเขาเล่นต่อนะครับเดี๋ยวเราต้องลาไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ทุกคนอย่าลืม
กดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
กดติดตามให้ช่องโก๊ะปิ๊กกับพี่แอมด้วยนะครับ ทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวพ่อจะไปซ่อมรถดำต่อนะครับ
ขี่รถดำเบนซ์